ตะไคร้กำลังแตกหน่อจ้า นี่ นี่กำลังแตกหน่อขึ้นมาเลย นี่ดูดิ ต้นใหญ่ละ แต่บ่มีหม่องลงเลย เอาลงดินยังไม่ได้นะจ๊ะ อากาศหนาว นี่รากเต็มทุกต้นเลย ติดทุกต้นนะจ๊ะ ซื้อมาจากไทยกำละ 5 บาท กำละ 10 บาท นี่ โอ้ย หล่นลงไปแล้ว นี่รอดทุกต้น กำลังโต กำลังจะแตกหน่อออกมาให้เห็นเลย สวยๆ นี่ อันนี้เอาออกข้างนอกก็ไม่ได้ แตง แตงก็ออกข้างนอกไม่ได้นะจ๊ะ หนาว ปล่อยให้น้องตากแดดอยู่ตรงนี้แหละ อันนี้ถั่วพู จะรอดไหมถั่วพูนี่ ถั่วพู เอาออกไม่ได้นะจ๊ะ ฟักทอง ณ ตอนนี้คือ อยู่ในบ้านไปก่อนนะจ๊ะ หนาว